iPhone 12 Pro อดีตตัวท็อปปีที่แล้วนะครับผมมาเจอกับ iPhone 13 รุ่นเริ่มต้นของปีนี้ 2 ตัวนี้มีความแตกต่างอะไรยังไงเนี่ยเผื่อใครลังเล 2 รุ่นนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ตี๋ ice มาเทียบมาดวลให้ฟังกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นมวยอีกหนึ่งคู่นะครับที่หลายๆ คนถามหากันเยอะมาก เพราะว่าทางอาตี๋รีวิวเนี่ยก็พยายามจะจับมาดวลในหลากหลายรุ่นนะครับให้หลายๆคนเนี่ยที่กำลังตัดสินใจลังเลระหว่างรุ่นนั้นรุ่นนี้นะครับผมได้เอามาสเปคมาเปรียบเทียบมาตัดสินใจกันนะครับผมวันนี้เนี่ยในคลิปนี้เนี่ยมาถึงคิวที่หลายๆคนถามหากันเยอะมากว่าอยากจะดูนะครับ iPhone 12 Pro มาเจอกับ iPhone 13 บ้างนะครับผมเพราะว่าตัวนั้นน่ะมันก็เกือบจะเป็นตัวท็อปรองตัว iPhone 12 Pro นิดนึงนะครับผมแล้วก็ด้วยของราคานะตอนนี้เนี่ยมันก็มีการปรับตัวลงมานิดนึงนะครับและพอมาเจอกับตัวของ iPhone 13 เป็นตัวเริ่มต้นของปีนี้เนี่ยเฮ้ยบางคนก็อยากจะได้อดีตตัวท็อปเอ๊ะหรือว่าจะเอาตัวเริ่มต้นของปีนี้ดีนะครับผมหลายๆคนลังเลนะเรื่องด้วยเรื่องของราคาด้วยเดี๋ยวค่อยมาพูดกันอีกทีหนึ่งว่าให้มันลดลงมาเหลือเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปดูจะไปดวลกันจริงๆนะครับผมฝากเพื่อนๆเนี่ยช่วยกันกด Subscribe ให้กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันจริงๆฝากกดทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube นะครับผม TikTok มีหมดทุกช่องทางมี LINE ด้วยนะครับยังไงก็เข้าไปติดตามในทุกๆช่องทางฝากด้วยแล้วกันนะครับมาอย่างแรกที่เราจะพูดถึงเลยก็คือเรื่องของดีไซน์กันก่อนนะครับผมเพราะว่าทั้ง2ตัวนี้เนี่ยจะมีดีไซน์ที่แตกต่างกัน ก็คือถ้าเป็นในฝั่งของ iPhone 12 Pro นะครับผมเป็นตัวอดีตตัวท็อปเนาะก็จะมีดีไซน์ด้านหลังนะครับผมเป็นกระจกแบบด้านนะครับออกจากผิวด้านๆหน่อยนะครับผมส่วนตัวขอบข้างของเครื่องนะครับผมก็จะทำจากวัสดุ stainless steel นะซึ่งพอมารวมๆกันแล้วนะครับมันก็จะได้ feel แบบดู high ดูแพงดูเลื่อมๆถือแล้วดูแบบมีอีกระดับหนึ่งนะแต่ส่วนตัวของ iPhone 13 นะครับผมก็จะมาในโซนของรุ่นเริ่มต้นนะครับที่จะมีด้านหลังเป็นกระจกแบบใสนะครับแล้วขอบด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับผมมันก็จะให้ feel คนละสไตล์กันนิดนึงก็ต้องเลือกเอาแล้วกันว่าตัวเองอยากจะไปใน way ไหน way แพง way high หรือว่าจะ way โอเคดูดีดูความเป็น iPhone นะครับผมดูแบบเบาๆนะครับผมก็อาจจะมามองเป็น 13 เนาะ นี่คือในเรื่องของดีไซน์ที่มันแตกต่างกันแล้วนะครับแต่เรื่องของขนาดหน้าจอทั้ง 2 ตัวเนี่ยจะอยู่ที่ 6.1 นิ้วเหมือนกันนะครับผมใช้ panel หน้าจอเป็นแบบ Super Retina XDR เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็มีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Ceramic Shield ในการป้องกันรอยขีดข่วนการตกกระแทกเนี่ยอันนี้ใช้เหมือนกันเลยนะครับผมถือว่าในเรื่องของหน้าจออาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากถ้าลองลึกเข้าไปในเรื่องของความละเอียดหน้าจอนะครับผมอันนี้ค่าอยู่ที่ 2532 คูณ 1170 นะครับผมที่ 460 ppi อันนี้เหมือนกันแบบเป๊ะๆนะครับผมจนไปถึงเรื่องของความสว่างสูงสุดด้วยนะครับผมตัวของ iPhone 13 ตัวนี้เนี่ยถ้าไปเทียบกับตัวของ 12 เนี่ยมันจะมีการอัปเกรดความสว่างสูงสุดขึ้นมาใหม่ก็คือสูงสุดได้อยู่ที่ 800 nit นะครับผมอันนี้ส่วนตัวของ iPhone 12 เนี่ยจะได้อยู่ที่ 600 nit อันนี้มันอัปเกรดขึ้นมาแต่พอมาเทียบกับตัวของ iPhone 12 Pro เนี่ยที่มันสูงสุดอยู่ที่ 800 nit มันก็คือเท่ากันเลยนะครับผมเรียกว่าเท่ากันเลยทั้งความสว่างสูงสุดในแบบธรรมดากับตัวของ HDR อยู่ที่ 1,200 nit เหมือนกันนะครับผมซึ่งค่า nit อันนี้คือค่าความสว่างของหน้าจอนะครับที่เขาวัดเป็นหน่วยกันเนาะซึ่งอันนี้เนี่ยจะมีผลนะจะมีผลกันในเรื่องของการเอาออกไปใช้ที่ด้านนอกนะครับที่มันมีแสงแดดเนี่ยเวลาเราออกไปใช้กลางแจ้งเนี่ยความสว่างสูงสุดตัวนี้ก็จะมีผลนะครับซึ่ง2ตัวนี้ค่าเท่ากันน่าจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับมาดูในส่วนของขนาดและก็น้ำหนักกันบ้างบางคนอยากจะได้ iPhone ที่มันมีน้ำหนักที่ไม่ได้หนักมากน้ำหนักเบาๆนะครับผมในตัวของ iPhone 12 Pro นะครับผมอันนี้จะมาพูดในเรื่องของความหนาแล้วกันเพราะว่าความหนาของทั้ง2ตัวนี้เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันนะครับคือ iPhone 12 Pro เนี่ยความหนาจะอยู่ที่ 7.4 มิลลิเมตรส่วน iPhone 13 นะครับผมอันนี้จะหนาอยู่ที่ 7.65 มิลลิเมตรอาจจะเนื่องด้วยของกล้องที่มีความ ใหญ่เพิ่มเติมขึ้นมานิดนึงนะครับก็เลยทำให้มันมีความหนาขึ้นมาอีกหน่อยอาจจะเรื่องด้วยของแบตเตอรี่ด้วยนะครับผมแต่ถ้าเรื่องของความหนักตรงนี้เนี่ย iPhone 12 Pro นะครับผมจะหนักอยู่ที่ 187 กรัมส่วน iPhone 13 นะครับจะหนักอยู่ที่ 173 กรัมห่างกันอยู่ประมาณ 14 กรัมนะครับผมซึ่ง 14 กรัมนี้บางคนอาจจะมองว่ามันไม่ได้แตกต่างมากแต่บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันก็หนักตั้ง 10 กว่ากรัมนะครับผมอาจจะแบบเฮ้ยมันหนักเพิ่มเติมขึ้นมาทำให้เราถือแล้วเมื่อยมือหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องตัดสินใจกันดูเดี๋ยวยังไงถ้าได้เครื่องจริงหรือว่าอะไรยังไงเดี๋ยวจะลองมาเทียบให้ดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับมาในเรื่องของมาตรฐานการกันฝุ่นกันน้ำกันบ้างนะครับผมอันนี้ขอเรียกว่าการทนฝุ่นแล้วก็ทนน้ำแล้วกันเพราะจริงๆมันก็ไม่ได้เชิงว่ากันขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่าถ้าน้ำเข้าอยู่ Apple เขาก็จะไม่รับประกันนะครับตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ระดับ IP68 เหมือนกันเลยนะครับผมอยู่ที่ความลึกไม่เกิน 6 เมตร นาน 30 นาทีนะครับอันนี้ใช้มาตรฐานเดียวกันทั้ง 2 ตัวทั้ง iPhone 12 Pro กับ iPhone 13 เลยนะครับและก็มาถึงคิวนะครับผมสิ่งที่หลายๆคนอยากจะให้เทียบอยากจะดูนะครับผมนั่นก็คือหัวใจและก็ขุมพลังของมือถือนั่นก็คือตัวของชิปนั่นเองนะครับผมโดยทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยใช้ชิปแน่นอนออกมาคนละปีกันก็ต้องใช้ชิปที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับผมคือ iPhone 12 Pro น่ะเขาจะใช้เป็นชิป A14 Bionic นะครับผมซึ่งตอนนั้นออกมาก็ถือว่าโอ้ว้าวแรงพุดปาร์ตการ์ดมากเลยนะครับผมส่วน iPhone 13 ก็จะใช้เป็นชิป A15 Bionic นะครับผมที่มีเลขเพิ่มเติมขึ้นมานะฮะซึ่งถ้ามาดูกันในตัวของสเปคลึกๆกันอีกหน่อยนะครับผมในตัวของ CPU ก็จะมี 6 core นะครับผมอันนี้ 6 core เหมือนกัน ในตัวของ GPU อันนี้ก็จะมี 4 core เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ในฝั่งของ Neural Engine นะครับผมที่เอาไว้ประมวลผล AI เนาะอันนี้มี 16 core เหมือนกันเลยนะครับผมซึ่ง มีเลยทำให้มีประเด็นนะครับผมว่าเฮ้ยไอตัวที่มันเหมือนกันหลาย ๆ อย่างตรงนี้เนี่ยมันทำให้รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้แรงขึ้นมากขนาดนั้นหรือเปล่านะครับผมช่วงก่อนมีออกมาเหมือนกันนะแต่พอทางช่องของเมืองนอกนะครับเขาก็ได้เริ่มรับเครื่องตัวของ iPhone 13 ไปกันแล้วนะครับผมแล้วเขาก็ทำการ test อะไรต่างๆเนี่ยออกมาแล้วเหมือนกันมีผลนะครับผลของคะแนนนะผลคะแนนของทั้ง 2 ตัวทั้ง iPhone 12 Pro กับ iPhone 13 นะครับผมในเรื่องของชิปอันนี้เนี่ยในตัวของ CPU นะครับในฝั่งของ CPU เขา test ออกมานะครับผมมีความต่างจากรุ่นเดิมเนี่ยตัวของชิป A15 นะครับผมกับชิป A14 เนี่ยอันนี้ต่างกันอยู่ที่ 15% นะครับในส่วนของความแรง CPU นะก็ถือว่าเฮ้ยมีความแรงขึ้นมา อ่ะมีความแรงกันอยู่นะไม่ได้แบบเหมือนกันเป๊ะๆอย่างที่เขาบอกว่าเฮ้ยมันไม่แรงเลยนะครับในฝั่งของ GPU นะครับผมอันนี้เอาไว้ประมวลผลในเรื่องของเกมในเรื่องของภาพในเรื่องของกราฟิกนะครับผมในฝั่งของชิป A15 Bionic นะครับผมอันนี้เนี่ยเขา test ออกมานะครับผมบอกว่าจะมีความแรงขึ้นจากตัวของชิป A14 นะครับอยู่ที่ประมาณ 20-60% นะครับผมในตัวของ GPU นะฮะอันนี้ก็แล้วแต่รุ่นถ้าเป็น iPhone 13เนี่ยจะแรงขึ้นมาประมาณ 20% มั้งประมาณนั้นนะครับไม่ได้ต่างกันเยอะมากขนาดนั้นแต่เดี๋ยวยังไงนะครับผมถ้าได้เครื่อง iPhone 13 มาแล้วเนี่ยจะลองเอามา test เรื่องเกมนะครับต่างกันมากขนาดไหนอย่างเกมที่iPhone 12 เนี่ยเล่นแล้วมีปัญหาอย่างตัวของ Genshin Impact นะครับช่วงก่อนเนี่ยมีปัญหามากๆเลยเนี่ยเดี๋ยวลองเอามาทดสอบลองมาเล่นกันดูว่า iPhone 13 พอเอามาเล่นแล้วมันมีการปรับเปลี่ยนเล่นได้ลื่นขึ้นไหมอะไรยังไงแก้อะไรมาแล้วหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองเอามา test ให้ดูกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมในตัวของจริงนะอันนี้รีวิวทิปๆกันไปก่อนนะครับในเรื่องของสเปคไปก่อนแล้วกันเนาะมาหนึ่งคิวสิ่งที่ iPhone 13 รอบนี้เขาชูโรงออกมาเลยนะครับผมนั่นก็คือเรื่องของกล้องที่บอกว่าเฮ้ยมันมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงทำให้มันมีความดูโปรดูเหนือกว่ารุ่นก่อนๆนะครับผมมันจะเหนืออะไรยังไงขนาดไหนเดี๋ยวลองเอามาเทียบกันดูเลยแล้วกันนะครับในตัวของ iPhone 12 Pro นะครับผมตัวนี้เนี่ยจะให้กล้องมาอยู่ที่ 3 ตัวนะครับนั่นก็คือตัวหนึ่งคือเลนส์ wide เลนส์ ultra wide เลนส์ tele นะครับซึ่งความละเอียดจะอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลเหมือนกันหมดเลยนะครับผมแต่อ่ะเดี๋ยวมาเจาะลึกกันนิดนึงในเรื่องของรูรับแสงนะบางคนอาจจะอยากจะดูว่าเฮ้ยเจาะลึกมันมีค่าต่างกันอะไรยังไงขนาดไหนนะครับผมเลนส์ wide ของตัว 12 Pro นะครับจะใช้ค่า f อยู่ที่ 1.6 นะครับผมเลนส์ ultra wide ค่า f จะอยู่ที่ 2.4 เลนส์ telephoto นะครับค่า f จะอยู่ที่ 2.0 นะครับผมอันนี้ก็จะมาเจาะลึกกันนิดนึงในตัวของฝั่ง iPhone 13 นะครับผมดีไซน์จะมีการปรับเปลี่ยนกันนิดนึงก็คือดีไซน์จะเป็นแนวแบบทะแยงนะครับผมเป็นลูกเต๋าหน้า2นอกจากไอก็เคยพูดมาย้ำกันมาสักพักหนึ่งแล้วเหมือนกันนะครับแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยที่มันเป็นหน้าตาแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเซนเซอร์ต่างๆเนี่ยมันต้องมีการจัดเรียงใหม่ให้มันพอดีเลยต้องกลายเป็นแนวนี้นะครับอันนี้ก็ว่ากันไปเนาะในเรื่องของหน้าตาของกล้องนะครับแต่ในฝั่งของ iPhone 12 Pro เนี่ยจะมีความพิเศษขึ้นมานิดนึงนะครับจะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นตัวสแกนเนอร์นะครับผมที่ชื่อว่า LiDAR Scanner นะครับเอามาสแกนพวก 3D 3 มิติต่างๆ ตรงนี้เนี่ยจะสามารถสแกนได้นะครับผมเอามาช่วยในเรื่องของการถ่ายภาพ portrait อะไรแบบนี้อันนี้เสริมเพิ่มเติมขึ้นมานะครับและในค่ารูรับแสงค่า f ของฝั่ง iPhone 13 นะครับผมเลนส์ wide เนี่ยจะอยู่ที่ f 1.6 นะครับผมเลนส์ Ultra Wide จะอยู่ที่ f 2.4 อันนี้รู้สึกว่าค่า f เลนส์ wide ค่า f เลนส์ Ultra Wide อันนี้จะเท่าๆกันเลยกับตัวของ iPhone 12 Pro นะครับผมค่า f เท่ากันเนาะแต่ไม่รู้ว่าอะไรยังไงมันมีการเปลี่ยนในเรื่องของเซนเซอร์ข้างในมาหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าเรื่องของการถ่ายภาพนะครับในไอตัว iPhone 12 Pro เนี่ยจะมีสิ่งที่รู้สึกว่าจะมีความเหนือกว่าในชื่อของความ Pro นะครับนั่นก็คือสามารถถ่ายตัวของ Apple Pro RAW ได้เป็นไฟล์ที่เก็บแสงเก็บสีเก็บสันเข้ามาเพิ่มเติมเนี่ยทำให้ภาพมันสามารถเอาไปแต่งเพิ่มเติมได้ดีกว่านะครับซึ่ง iPhone 13 เนี่ยตรงนี้จะไม่มีนะครับผมและแบบนี้หลายๆคนก็อาจจะเฮ้ยตัวกล้องของ iPhone 13 เนี่ยมันก็จะสู้ตัวของ iPhone 12 Pro ไม่ได้เลยละสินะครับผมจริงๆมันมีบางอย่างที่สู้ได้นั่นก็คือตัวของ OIS นะครับผมหรือระบบกันสั่นของกล้องนะครับผมอันนี้เนี่ยตัวของ iPhone 13 นะครับเขาใช้เป็น OIS ที่อยู่ในตัวของเซ็นเซอร์เลยนะครับผมอันนี้มันจะสามารถช่วยเสริมเรื่องของการถ่ายภาพให้มันนิ่งขึ้น การถ่ายวิดีโอให้มันนิ่งขึ้นกว่าตัวของ iPhone 12 Pro นะครับผมซึ่ง iPhone 12 Pro เนี่ยเขาใช้เป็นระบบกันสั่นที่อยู่ในตัวของตัวเลนส์เท่านั้นนะครับผมแต่ใน iPhone 13 เนี่ยเขาอยู่ในตัวเซ็นเซอร์ด้วยนะครับผมแล้วก็ในตัวเลนส์ด้วย มันจะช่วยเสริมกันให้มันนิ่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับและอีกสิ่งหนึ่งที่จะมีเฉพาะตัวของ iPhone 13 ขึ้นไปเท่านั้นนะครับผมนั่นก็คือฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Photography Style นะครับผมมันคือยังไงมันคือการที่จะช่วยให้เราเนี่ยถ่ายภาพได้มันแบบว่าเฉพาะเจาะจงมากยิ่งขึ้น สามารถปรับโทนภาพโทนอะไรต่างๆเนี่ยได้อย่างเรียลไทม์นะครับผมถ่ายภาพออกมาได้มีสไตล์ได้แบบเป็นของตัวเองเนี่ยสามารถ set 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 ได้ปรับนู่นปรับนี่ปรับนั่นแยกเป็น layer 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 ได้เลยนะครับผมทำให้การถ่ายภาพเนี่ยมันดู pro นะครับผมยิ่งกว่าตัว iPhone 12 Pro ไปอีกนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่น iPhone 13 นะแต่ iPhone 12 Pro นะครับผมก็ยังมีสิ่งที่เหนือกว่า iPhone 13 อยู่อีกนิดนึงนะครับนั่นก็คือการสามารถถ่ายโหมด Portrait นะครับผมในกลางคืนได้ด้วยนะครับ เผื่อใครอยากจะได้แบบภาพกลางคืนที่มันหน้าชัดหลังเบลอตัวนี้เนี่ย iPhone 12 Pro เขาสามารถถ่ายได้นะครับผมเพราะว่าเขามีตัวของ LiDAR Scanner มาช่วยในการ detect ใบหน้าของคนเนี่ยทำให้มันสามารถจับได้นะแต่ iPhone 13 เนี่ยที่ไม่มีตัวของ LiDAR Scanner นะครับมันก็เลยจะจับตัวของคนที่อยู่ในตอนกลางคืนในที่แสงน้อยๆเนี่ยไม่ค่อยได้นะครับผมก็เลยไม่ได้มีโหมดนั้นมาให้นะครับผมอันนี้มีข้อแตกต่างในเรื่องของการถ่ายรูปขึ้นมาแล้วนะครับและมาในเรื่องของการถ่ายวิดีโอกันบ้างนะครับผมการถ่ายวิดีโอถ้าเป็นแบบพื้นฐานเนี่ยทั้ง 2 ตัวนี้ถ่ายได้เหมือนกันเลยก็คือ 4K 60 frame rate นะครับผมถ่ายแบบ Dolby Vision แบบ 4K 60 frame rate อันนี้ก็ถ่ายได้เหมือนกันเลยนะครับผมแต่จะต่างในเรื่องของ iPhone 12 Pro เนี่ยก็จะมีตัวของเลนส์ซูมนะครับผมหรือว่าเลนส์ tele เนี่ยเข้ามาช่วยด้วยนะครับผมแบบว่าถ่ายได้เพิ่มอีก 1 ระยะนะครับผมซึ่งอันนี้บางคนว่าเอ้ยมันก็เหมือนกันสิแต่มันจะมีส่วนต่างที่คือ iPhone 13 เนี่ยจะทำได้เท่านั้นนั่นก็คือโหมดที่ชื่อว่า Cinematic Mode นะครับผมมันก็คือการถ่ายวิดีโอแบบระดับการถ่ายหนังก็คือเราสามารถปรับได้นะครับเรื่องของความชัดหน้าชัดหลังนะครับหน้าชัดหลังเบลอนะครับสามารถแตะได้ว่าเลือกคนนี้ให้มัน ชัดก่อนนะครับผมแล้วค่อยไปชัดที่ฉากหลังอะไรแบบนี้เนี่ยตัวของ iPhone 13 Pro เนี่ยจะสามารถทำได้ในโหมดนี้นะครับผมและก็มีแค่เฉพาะ iPhone 13 ขึ้นไปเท่านั้นด้วยนะครับและไอ้ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเอามาปรับทีหลังได้ด้วยนะว่าเราถ่ายไปแล้วเนี่ยอยากจะสลับกันอยากจะให้ด้านหลังชัดอะไรแบบนี้ตรงนี้มันสามารถปรับเพิ่มได้อีกนิดนึงนะครับมันก็จะอยู่ที่เรื่องของชิปแล้วก็เรื่องของกล้องของ iPhone 13 ด้วยนะครับผมซึ่ง iPhone 12 Pro ตรงนี้ไม่สามารถทำได้นะครับมากันที่กล้องหน้ากันบ้างนะครับผมกล้องหน้าทั้ง2ตัวถ้าพูดถึงเรื่องของความละเอียดเนี่ยอันนี้ก็แน่นอนความละเอียดเท่ากันเลยนะครับผมคือ 12 ล้านพิกเซลและก็ค่า f นะครับผมอยู่ที่ 2.2 เหมือนกันแบบเป๊ะๆเลยนะครับแต่ในฝั่งของ iPhone 13 ก็จะได้ตัวของฟีเจอร์อย่างที่บอกไปก็คือก็จะได้ถ่ายรูปแบบ Photography Style นะครับผมถ่ายวิดีโอแบบ Cinematic Mode เนี่ยตรงนี้ใน iPhone 13 จะได้ตัวของฟีเจอร์พวกนี้เพิ่มเติมเข้ามานะครับแต่ iPhone 12 Pro นี้อันนี้ไม่ได้นะครับผมได้แบบถ่ายปกตินะครับอันนี้ก็ต่างกันในเรื่องของกล้องหน้าในเรื่องของการถ่ายภาพแล้วก็การถ่ายวิดีโอเท่านั้นนะครับแล้วถ้ามาดูในส่วนของการรับสัญญาณนะครับผมตัวของ 5G อะไรแบบนี้เนี่ยทั้ง 2 ตัวนะครับผมเป็น iPhone ที่สามารถใช้ 5G ได้ทั้ง 2 ตัวนะครับผมแต่เขาบอกว่า iPhone 13 เนี่ยจะมีการอัปเกรดในการจับสัญญาณ 5G แล้วก็ความเร็วเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมอันนี้ทาง Apple เขาก็ไม่ได้ลงลึกนะว่าจะแบบว่าเจาะความเร็วได้ถึงขนาดไหนนะครับผมอาจจะเร็วกว่าขึ้นมาอีกนิดนึงเดี๋ยวเอามาลองเทียบกันอีกทีนึงแล้วกันในตัวของจริงนะครับผมใช้ซิมเดียวกันใช้แพ็กเกจเดียวกันเนี่ยพอมาดูในตัวของ iPhone 12 Pro กับ iPhone 13 เนี่ยมันมีความเร็วแตกต่างกันอะไรยังไงเดี๋ยวมาเทียบให้ดูกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับฝากติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับในเรื่องของการยืนยันตัวตนแล้วก็ความปลอดภัยนะครับผมหลายๆคนนะเชียร์แล้วก็ลุ้นมากๆเลยอยากจะให้ตัวของ iPhone 13 เนี่ยสามารถที่จะสแกนนิ้วได้อะไรต่างๆผ่านตัวของปุ่ม power ก็ดีหรือว่าใต้จอก็ดีนะครับผมซึ่งอาจจะต้องผิดหวังไปนะครับผมเพราะว่า iPhone 13 เนี่ยยังคงใช้การสแกนหน้าหรือว่า Face ID อยู่เหมือนเดิมและก็เป็นการสแกนหน้าที่ไม่ได้มีการอัปเกรดอะไรขึ้นมาเลยนะครับผมใช้เป็นตัวเดียวกันกับตัวของ iPhone 12 Pro เลยนะเวลาเราแบบสแกนหน้าผ่านหน้ากากอันนี้ก็สแกนได้ไม่ได้เหมือนกันเลยนะครับผมก็ต้อง รอกันต่อไปนะครับหวังว่าในตัวรุ่นหน้าๆอาจจะมีการใส่สแกนนิ้วมาก็ว่าได้นะครับผมแต่เรื่องของตอนนี้เนี่ยทั้ง2ตัวนี้สแกน หน้า Face ID เหมือนกันแบบเป๊ะๆเลยนะครับมาถึงคิวของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับหลายๆคนก็ อยากจะใช้งาน iPhone ของเราไปนานๆนะครับผมอยากจะได้เล่นได้นานๆหลายๆชั่วโมงตรงนี้เนี่ยมีข้อแตกต่างอะไรกันยังไงบ้างนะครับมีการอัปเกรดขึ้นมาไหมตรงนี้เนี่ยทางฝั่งของเมืองนอกนะครับเขาก็ได้รับเครื่องแล้วก็มีการแกะดูเรื่องของสเปคแบตเตอรี่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในตัวของ iPhone 12 Pro ก่อนแล้วกันนะครับอันนี้ จะมีความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 2,815 มิลลิแอมป์นะครับผมถือว่าก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นอยู่ในหลัก 2,000 อยู่แต่ตัวของ iPhone 13 รอบนี้หลายๆคนน่าจะเฮ้ย เรื่องของสเปคดีขึ้นมานิดนึงแล้วกันก็คือตัวของความจุแบตเตอรี่นะครับผมได้เพิ่มมาอยู่ที่ 3,240 มิลลิแอมป์นะครับผมถือว่าขึ้นเลข 3,000 กันสักทีนะครับผมมีความแบบว่าดีกว่ามีความจุที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากตัวของ iPhone 12 Pro อยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับผมและทาง Apple เนี่ยเขาก็ได้บอกนะครับว่าถ้าเอาไปใช้งานดูวิดีโอเนี่ยทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยจะมีความแตกต่างกันอยู่นิดนึงนะครับผมดูวิดีโอนะครับผมใน iPhone 13 เนี่ยจะสามารถดูวิดีโอต่อเนื่องได้สูงสุดถึง 19 ชั่วโมงนะครับผมแต่นะฝั่งของ iPhone 12 Pro เนี่ยจะดูสูงสุดได้เพียงแค่ 17 ชั่วโมงนั้นเท่านั้นเองนะครับผมก็เนื่องด้วยเรื่องของชิปใหม่นะครับเรื่องด้วยของแบตเตอรี่ที่มันจุเยอะขึ้นก็น่าจะทำให้ iPhone 13 เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นเนี่ยมันก็จะมีระยะเวลาในการใช้งานได้มากกว่าตัวของ iPhone 12 Pro นั่นเองนะครับอันนี้คือในฝั่งของเรื่องของแบตเตอรี่เนาะมาถึงเรื่องราคากันบ้างนะครับผมอันนี้แน่นอนเป็นข้อพิจารณาของใครหลายๆคนเลยนะครับเพราะว่าเฮ้ยราคามันก็อาจจะดูแตกต่างกันนิดนึงแต่บางคนก็อยากจะได้ความโปรดูไฮดูอะไรไปนะครับผมราคาของ iPhone 12 Pro ตอนนี้เนี่ยจะมีขายอยู่ในเฉพาะกับตัวแทนแล้วนะครับผมหน้าเว็บของ Apple ตรงนี้เนี่ยไม่มีแล้วนะครับอาจจะต้องไปดูตามฝั่งของ AIS นะครับผม DTAC True หรือว่าจะตัวของ Banana Power Buy อะไรแบบนี้น่าจะยังคงมีอยู่แล้วก็ปรับราคาลงมาแล้วนะครับผมในฝั่งของ iPhone 12 Pro ถ้าตัวเริ่มต้นเนี่ยความจุ 128 กิกนะครับผมจะอยู่ที่ 36,900 บาทนะครับผมถือว่ายังคงมีราคาอยู่ในหลัก 30,000 อยู่นะ ตัวของ 256 กิกนะครับผมจะอยู่ที่ 40,000 กับอีก 900 บาทแล้วก็ 512 กิกนะครับผมจะอยู่ที่ 46,900 บาทนะครับถือว่ายังคงมีราคาอยู่พอสมควรเหมือนกันนะในฝั่งของ iPhone 13 นะครับผมอันนี้รอบนี้ความจุเขาเพิ่มเติมมากกว่าตัวของ iPhone 12 นะฮะเริ่มต้นอยู่ที่ 128 กิกแล้วนะจ๊ะถือว่าความจุเท่ากันกับตัวของ iPhone 12 Pro เลยนะครับในราคาของ iPhone 13 รุ่น 128 กิกนะครับผมจะอยู่ที่ 39,900 บาทนะครับรุ่นความจุ 256 กิกนะครับจะอยู่ที่ 33,900 บาท แล้วก็ความจุ 512 กิกนะครับจะอยู่ที่ 41,000 กับอีก 900 บาทนะแล้วถ้าเอามาดูความจุใน ฝั่งของเริ่มต้นนะครับผมเหมือนรู้สึกว่าราคาจะต่างกันอยู่ที่ 7,000 บาทเลยนะครับผม มันทำให้หลายๆคนเนี่ยกำลังตัดสินใจกันอยู่แล้วกันยังไงก็ลองคิดกันดูนะครับผมเพราะว่าแก๊ป 7,000 เนี่ยมันก็เอาไปสามารถต่อยอดอะไรได้หลายอย่างอยู่เหมือนกันนะครับผมลองพิจารณากันดูในเรื่องของกล้องเอยอะไรเอยเนี่ยว่าเราได้ใช้ในตัวของฝั่ง โหมดวิดีโอที่มันแบบโปรขึ้นจริงหรือเปล่าหรือว่าใช้ในเรื่องของการถ่ายรูปที่มันโปรขึ้นไหมนะครับผมแต่ถ้าดูราคาเนี่ย อาจจะเทใจไปในฝั่งของ iPhone 13 กันซะเยอะนะเพราะว่ามันก็อยู่ที่ราคาแค่ 29,000 เองนะครับผมอันนั้นจะโดดไป 36,000 เลยนะครับผมก็ลองดูแล้วกันแต่เรื่องของวัสดุอะไรต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ค่อยจะต่างกันมากขนาดนั้นนะครับผมลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการจับอดีตตัวท็อปอย่าง iPhone 12 Pro เนี่ยมาเจอกับตัวของ iPhone 13 รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับให้หลายๆคนได้ตัดสินใจยังไงก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับผมเผื่อมีใครที่กำลังลังเลอยู่ระหว่าง 2 ตัวนี้เนี่ยตี๋ ice ทำคลิปมาเปรียบเทียบมาชนกันเกือบจะลึกพอสมควรให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจกันนะครับผมหรือว่าถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยพอเทียบอะไรกันยังไงนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มองเป็น 2 ตัวนี้แล้วนะครับผมสามารถไปเช็คราคา iPhone รุ่นเก่าๆได้นะครับผมที่เว็บชี้เป้า .com นะครับผมในนั้นเนี่ยก็จะมีรวมราคา iPhone รุ่นเก่าๆนะครับผมรวมถึงโปรโมชั่น flash sale ต่างๆของ iPhone รวมถึง Gadget Accessory นะครับผมก็จะอยู่ในนั้นในเว็บชี้เป้า .com สามารถลองเข้าไปเช็คราคากันได้นะครับผมและถ้าใครสนใจแบบว่าเฮ้ยอยากจะมีการเปลี่ยน wallpaper ในทุกๆ สัปดาห์อยากจะอัปเดต wallpaper ใหม่ๆ อย่างตัวของ wallpaper iPhone 13 เนี่ยทางอาตี๋รีวิวเนี่ยก็รวบรวมมาอยู่ในเว็บอาตี๋รีวิวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่สนใจอยากจะเปลี่ยน wallpaper บ่อยๆนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คำอธิบายได้นะครับผมทางนั้นนะอาตี๋รีวิวรวม wallpaper ใหม่ๆ มาอยู่ในนั้นในทุกสัปดาห์แน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันโอเคก็ประมาณนี้นะกันนะครับผมฝากกด subscribe อีกนิดนึงแล้วกันในทุกๆช่องทางเลยนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมจะได้มาเจอคลิปใหม่ๆของอาตี๋รีวิวในทุกๆวันนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้แต่ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ